สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กพามาชม พญานาคนะคะ พามาชมพญานาค วัดดอนใหญ่ ลำลูกกา คลอง8ลำลูกกานะคะ ทุกท่านสวยงามมากๆเลย สวยงามมากเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ ทุกท่านมาชมได้เนาะพญานาคสวยงามมาก เขากำลังสร้างนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะ ยังไม่เสร็จนะคะ ทุกท่านแต่ก็สวยงามอลังการมากมาย พี่เล็กพามาชมนะคะ ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกท่าน ให้ภาพบรรยาย
เออหนูจะเล่าความฝันไม่เห็นเล่าเลย เล่าเลย ก็ที่ตากกินข้าวเมื่อวานแต่ไม่ได้เล่า
สวยงามมาก คนเยอะมากค่ะทุกท่าน วันนี้วันแรงงานคนเยอะมากเนาะ คนเยอะมากๆ สร้างยังไม่เสร็จนะคะ นี่เป็นสะพาน แล้วก็ลอด อะไร เขาเรียกอะไรบ่วงขบาทเหรอ นาคบาท บ่วงนาคบาทนะคะ ทุกท่านนี่ สวยงามมากๆเลย คนเยอะมาก อลังการมากเลย แต่คนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะทุกท่าน วันแรงงานนะคะ พี่เล็กพามาชมเนาะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาได้นะคะ ปทุม คลอง8ลำลูกกานี่เองใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ นี่ สวยงามมาก ยังไม่เสร็จนะคะ นั้นกำลังสร้าง
สาธุนะคะ ท่านที่อธิษฐานตรงนี้
สวยงามมากๆเลยให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน
เพราะว่าอธิษฐานไปแล้วนะคะ
ให้ภาพบรรยาย
องค์ปู่รับทราบหมดแล้วนะคะ แล้วก็หลวงปู่นะคะบารมีหลวงปู่เมื่อกี้ท่านสิริชาทางหลวงปู่ทั้ง
ข้างหลัง
5 รูปนะคะ
ข้างๆเป็นทุ่งนาเนาะ
ท่านรับรู้แล้วนะคะ
สวยงามมากเลย
ค่ะ
สวยงามมากๆนะคะทุกท่าน
ส่วนผ้าหนึ่งผืนสีตามวันเกิดนะคะ
ให้ภาพบรรยายวัดดอนใหญ่นะคะทุกท่าน
ค่ะหยิบได้หนึ่งเส้นนะคนละหนึ่งเส้นนะคะ
วัดดอนใหญ่
ใครต้องการเพิ่มได้เลยนะคะหยิบไปแล้วสองเส้นได้เลย
ลำลูกกาคลอง8
และคำอธิษฐานที่จะขอพรนะคะ
สวยงามมาก
ถ้าใครต้องการที่จะเปิดดวงนะคะเชิญด้านนี้นะคะ ตรงนี้มีเทียนเปิดดวงนะคะ เทียนเปิดดวงค่ะจุดเสร็จแล้วนะคะเอากลับไปบ้านได้นะคะ
มีเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ
ไปจุดไหว้กราบไหว้พระบูชาพระที่บ้านได้นะคะเป็นเทียนเปิดดวงนะคะ
สวยงามมาก ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน
ที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกให้แล้วนะคะคณะกรรมการตัวนี้เอาขึ้นไปให้หลวงปู่ปลุกเสกนะคะ
คนเยอะ ดีวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะทุกท่าน
แล้วก็
ไม่ค่อยร้อน
เพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานเห็นไหมลูก เห็นใช่ไหม
พระปางเปิดโลก อ๋อ อันนี้พระปางเปิดโลกนะคะ
แต่กำลังตักโมไป
วัดดอนใหญ่นะคะ ลำลูกกาคลอง8สวยงามมากๆ พี่เล็กพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะนี่ยังไม่เสร็จเนาะ
เชิญค่ะ เทียนเปิดดวงเหลืออยู่แค่นี้นะคะ
เทียนเปิดดวง
เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ จะหมดแล้วนะคะ จะหมดแล้วค่ะนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเปิดดวงเชิญได้เลยนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำด้วยนะคะ ก็จะได้หมดทุกข์หมดโศก จะได้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าบูชาไปแล้วนะคะ ก็หยิบผ้าหนุนดวงไปเขียนได้เลยนะคะไม่ต้องทำบุญซ้ำนะคะเทียนเปิดดวงนี้นะคะ
ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่านให้ภาพบรรยายว่าสวยงามอลังการมากๆสวยงามอลังการมากมาย
คณะกรรมการคนนี้นะคะได้เอาไปให้หลวงปู่ ที่เก่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ปลุกเสกให้นะคะ ก็มีหลวงปู่ศิลา หลวงปู่หนูอิน หลวงปู่แผน หลวงปู่ดมนะคะ ทั้งสี่รูปเป็นเกจิที่เก่งที่เข้มของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้นะคะ
สแกนได้ค่ะนะคะ200 ค่ะ
พี่เล็กพามาชมนะคะทุกท่านให้ภาพบรรยายนะคะ
สแกนจุดที่นี่หรือที่บ้านก็ได้นะคะแล้วจะมีตัวเลขลอยขึ้นมา
ให้ภาพบรรยายความสวยงามอลังการมากๆ
สังเกตดีๆนะ พอลอยขึ้นปุ๊บตัวเลขก็จะจมลงนะคะ บางทีเราไม่ได้จ้องมองไม่ทันนะคะ เอาอันนี้นะ เอาจุดที่นี่หรือที่บ้าน โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะคนเยอะมากๆเลย ขอบคุณค่ะ